ส่อง 6 คนดังในชุดไทยวันแต่งงานสวยสง่า ดูดีได้ด้วยฝีมือดีไซเนอร์ไทยแท้ๆครับ ภายใต้ห้องเสื้อแบรนด์ไทย มีมาตรฐานทัดเทียมกับสากล แต่ละชุดรังสรรค์ขึ้นมาอย่างงดงาม มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร เหมาะกับเจ้าสาวผู้สวมใส่สุดๆแหละครับ ไปชมกันเลย คนที่ 6 แพทริเซีย กู๊ด งดงามเกินคำบรรยาย ในชุดไทยศิวาลัยจากแบรนด์วนัทกูตู ออกแบบโดยดีไซเนอร์ฝีมือทอง สันสุดเกต ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานแต่งที่เพิ่งจะผ่านไปหมาดๆครับ มีมูลค่าสูงถึง 800,000 บาท ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดอกบัวหลวงสีขาวขอบชมพู ใช้ผ้าไหมยกใหญ่ลำพูน ถักทอร้อยเรียงด้วยเส้นไหมทีละเส้นกว่า 9 เฉดสี เป็นชุดที่มีความซับซ้อนหรูหรา และอ่อนหวานชวนมอง เข้ากับคาแรคเตอร์ของแพทเป็นอย่างยิ่งเลยแหละครับ คนที่ 5 ดาเอ็นโดรฟิน ถึงจะสวมชุดไทย แต่ว่าดานั้นก็ยังคงความแก่นเซี้ยวเปรี้ยวซ่าในสไตล์ของตัวเองไว้ ภายใต้ผลงานการออกแบบของห้องเสื้อแบรนด์ไทย วนัทกูตู เป็นชุดไทยในสมัยรัชกาลที่ 5